พวกนายไปยืนข้างหลังฉัน ฉันจะจัดการที่เหลือเอง
หลี่เสี่ยวฟาน ไม่ใช่ว่านายเก่งนักหรอ คิงคองคืออาวุธลับที่ฉันเตรียมไว้รับมือกับนายโดยเฉพาะ ฉันจะฆ่านาย ตำแหน่งผู้อำนวยการและประธานสมาคมก็จะเป็นของฉัน
แม้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าฉันยังมีกลิ่นอายของมนุษย์อยู่ เขาไม่มีความเป็นมนุษย์อีกต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นของแบบนี้
ไปเฝ้ายมบาลซะ
คาดไม่ถึง ปราณกระบี่ของฉันฟันแขนเขาไม่เข้า มันเหมือนพลังป้องกันของเขาเหนือกว่าปรมาจารย์โดยทั่วไป
ฮิฮิ ฮ่าฮ่าฮ่า หลี่เสี่ยวฟาน นายตายแล้วสินะตอนนี้
เสี่ยวฟาน อาจารย์ลี
ฮ่าฮ่าฮ่า หลี่เสี่ยวฟาน ไม่ใช่ว่านายแข็งแกร่งนักหรอ คราวนี้นายตายแน่นอน คิงคองคือไพ่ตายที่ฉันเตรียมไว้จัดการกับนาย
จริงเหรอ
อะไรกัน แม้แต่ระเบิดก็ฆ่านายไม่ได้
บอกฉันมา ว่านายเป็นตัวบ้าอะไรกัน
ฮ่าฮ่า หลี่เสี่ยวฟาน ฉันรู้ว่านายกลัว เช่นนั้น ฉันจะให้นายได้ตายอย่างไม่ต้องค้างคาใจ คิงคองคือมนุษย์ชีวภาพ ที่ถูกฉีดเซรุ่ม super soldier และร่างกายของเขาถูกปรับแต่งให้แข็งเป็นพิเศษ แม้แต่ปรมาจารย์ตามตำนานของนาย ก็ไม่ใช่คู่ปรับของเขา
เซรุ่มงั้นเหรอ ชู่เทียนเจิงเคยพูดถึงอยู่หนหนึ่ง ว่ากองพันคังหลงค้นพบเซรุ่ม super soldier ในชูชาน ซึ่งสามารถพัฒนาความสามารถต่างๆให้กับผู้คน ฉันสงสัยว่ามันอาจเกี่ยวกับเรื่องนี้
คิงคอง ฆ่าเขาซะ
ในเมื่อร่างกายแข็งเป็นพิเศษ เช่นนั้นฉันจะลองใช้ปราณกระบี่ลมปราณฟ้า
ไม่รู้สึก ฮ่าฮ่า หลี่เสี่ยวฟาน ฉันลืมบอกนายไป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ